นี่ครับคือการจนลีลาครับเนี่ยสวัสดีสวัสดีบิ๊กบอมฟาร์มด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่ครับสุดยอดนะครับบิ๊กบอมฟาร์มนะครับอธิบายสั้นๆหน่อยครับกติกา
ได้ครับ
สักหน่อย
ก่อนแข่งนะครับเนาะก่อนคู่ต่อสู้จะลงสนามก็ วอร์ม3นาทีนะครับวอร์ม3นาทีเรียก เวลาเริ่มแล้วปุ๊บแล้วก็ กำ มือเดียวครับกำไม้พันมือเดียวเอาพันมือเดียวปุ๊บแล้วก็กติกานี่ชน3ครั้งครับครั้งละ2นาที ถ้าหนีบติดส่วนใดส่วนหนึ่งนับ1 2 3 4 5ถือว่า1คะแนนแล้วก็ไปต่ออีก1นาที แล้วก็ถ้า1นาทีปุ๊บจีออกครับแต่งหน้าได้20วิตกก้อนถ้าตกก้อนเนี่ย แต่งหน้าได้30วิครับแต่ถ้ามีการหนีกันเกิดขึ้นเนี่ย ใจซิดได้30วิแต่เสีย1คะแนนครับ
โอเคครับ ครบ3คะแนนก่อนเนาะ
ครับ
ครบ3คะแนนก่อนเป็นผู้ชนะครับเป็นการจนลีลาครับ
หรือถ้าครบ3ครั้งฝั่งใดฝั่งหนึ่งหนักกว่ากับ
หนักกว่านะครับคือการตัดสินคะแนนครับ โอเคครับ
แต่ถ้ามันสองคะแนนเนี่ย ออกคะแนนแล้วเข้าค้าม3ค้ามเนี่ย จะได้กระจังมันตื้มตันครับ
มันตัน
เพราะว่ามันหมดวาระ3ค้ามละ
หมดวาระ3ค้ามนะครับ
ได้แค่2-1เท่านั้นครับ
จน3ค้ามครับโอเคครับ
เอาพอบอกนะครับ
ติดตามกันครับติดตามกันครับนี่ครับคู่แรกของ
ดีกว่า
ตัวนี้ เพชรบันดูครับ
คู่นี้มันแน่คู่นี้นะครับ
คู่นี้มันครับ
แน่นอนคู่นี้ มาได้ธรรมดาเลย
โอ้ยแป้
หลุดเลยโอ้โดนขาเรา
เอาเลย
หลุดเลย
มันแน่นอะไรละใหญ่อะไร
แน่นจด
ติดขานะครับติดขา
ติดขาติดขา เอาข้างมาข้างมา
เนี่ยดีๆไปหาหน้าให้เราเกา
เร็วเร็ว
ดีๆเนี่ยดีๆเนี่ยดีๆเนี่ยดี
ๆขาผมแล้ว คุณครับ
เอาละตรงไปละ ส่งไปละ
เอาละ
งานหนักข้างไม่คำ
โอ้ยมันเอาขาแทบขาที่ขนาดเลย
งำ งำได้เลยเขาลึก งำมาได้เขาลึก
แน่นจด
เขาลึกเขาลึก
ๆโอ้ยโอ้ยจ่ามาหมดแล้ว
เขาลึก เขาลึกเขาลึก
ถ้ามีลึกถ้ามีลึกนี่ก็แป้
กำขาไว้
กำแข่งกำขา
อยู่แล้วอยู่แล้ว
อดไว้อดไว้ ทิ้งไว้สักกำ
เฮ้ย อัดไปอัดกา
เรียกกำได้แก้มดี
แม่น
มันเข้าน้ำเดียวอะ
พูดกากวางครับ
โอ้ยเฮ้ย
แตงเข้าแตงออกดี
แรงวะ
ล็อกหาวเฮ้ย
เออ
นี่กะ รูปรออ่ะ รูปรอเจ้ามันกะ อะไร ก็แข่งโฉงมันเนาะเนี่ยเหรอ
เปิดกระแปงเอาเข้ามาดีเลยนะ
มันมาย่ำไป
มันขามันภาพข้างใน ออกแล้ว
เกี่ยกาย
ย่ำรุดอ่ะ
นั่นเกี่ยกายกะ
สอยไปสอยไป
ดันไม่แหมดันไม่แหม มานั่น
แปลงดีนะ
แปลงเยี่ย โอ้ยเบ้ย
ขามันก็
โอ้
อยู่ก็ ออกมาเลี้ยง
เอามาเรียกเขา
แกมไง
ดีนะครับดีนะครับ
ออกมาเลี้ยง ครบ3 นาทีเนาะค้ามครบ3 นาทีก็ออกมา2 นาทีครบ2 นาทีก็ออกมาใหม่นะครับ
มานี่เดียว
เริ่มต้นการแต่งหน้านะครับ30 วินะครับ
อัพขนาดเลยครับคามเป้สุดยอดแล้วไหนนะ
เดี๋ยว
ผู้กองยกระบอกได้ผมเอฟกองผู้กองเอาไว้
เอาตัวเนี้ยอีกอะ
เอา JFC อ่ะ
โอเคครับถึงมาครบสองตาตรงนะครับน้อง
น่ะก็หมายถึงว่าตัวมันเนี่ย
1 2 3
ตัวมันได้
อย่างอันน่ะบะเปี้ย
ใหญ่งอนนั้นใหญ่
บึ๊ก
ยาวกว่าถึง
อย่าล่ำอย่าล่ำอย่าล่ำ
เอาบักค้ามละบักค้ามละบักค้ามละ
ออกมาออกมา
เอามาดีๆเอามาดีๆเอามาดีๆ
อย่าออกมา
ลุกแล้วลุกแล้วลุกแล้วก็ช่วยกัน
ไป ไป
เฮ้ยเว้ยเว้ย
ตีนบอลเลี้ยวอ่ะ
แต่ก็หาอยู่
เออมาแล้ว
หนึ่งแต้มนะครับสำหรับกวางตีโดนยกนะครับ
โอ้เธอโดนเกี่ยว ส่งอะไรมาเนาะ
จังหวะจังหวะ
3 คำ 1 คะแนนครับ
มีอาการนะมีอาการหมดแล้วเหรอ
เอาข้ามกัน
เอาค้างก็ได้แล้วค่ะ
ข้ามกัน
ถ้าจบก่อนน้ำ
น้ำน้ำข้ามชนะแล้ว
ถ้าตัวตีได้คะแนนหนึ่งคะแนนนะครับครบ3ครั้งก็จะเป็นผู้ชนะ ไปนะครับ
เฮ้ยก็ไว้อย่าไปร้อยเนอะ ตีเหนียวไว้ครับตีเหนียวไว้ เหนียวยังต้องโตนะเหนียวยังต้องโตนะ
เอาลงคำเนี่ยเอาลงคำเนี่ยเร็ว
เปิดน้ำนอกอ่ะ มันไปแบบไปแล้ว
2 นาทีได้ป่ะ นาทีละนาทีละเหลือนาทีเดียว
เร็ว
เนี่ยขว้างไว้
แตงเลย
ไปขวางเลยขวางออกเลยถอดออกเลยถอดเลย
วางเอาไหน
มัน
ถอดออกเลยถอดออกเลยถอดเลย
ขว้างไงขว้างไง
มันหงบิดหัว
มันต้องขามันถอดออกเลย
มันมีหัว
ได้สามขามันถอดเลย
บิดหัวใช่แล้ว มันจะบิดแฮก
สามขาถอดเลยถอดเลย
เดี๋ยว
ถอดออกมา
ถอดเลยถอดเลย
ถอดกันลวกอ่ะ
ถอดกับชนะแล้วถอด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 
เอาไว้นะเอาไว้
ถอดเลยถอดเลย
เขาได้ดีละต่างเขารู้แล้วเอารีโมทมากดกัน
เออ
ไง
ไหลขาดีๆไหลขาดีๆ
เจ๊งสามครั้งหนึ่งคะแนนยังไงถอดเลย
แม่นแล้วแม่นแล้ว
ถอดคามแมง
ถอดเลยถอดเลย
คามไงไปป้าตัวบางกว่าดีกว่าอิดขนาดเราเนาะ
30 วิ30วิ
ฟ้าของแข็งเฮ้ย
ดันขนาดนั้น
เดี๋ยวก็ขาดีๆ
เอาขาลอยไปกันมั้ย
ราคาไว้ราคาไว้แล้ว
เอ้ย
ไปร้อยแต่นะ
เปิดเจ้าหอลอย
ยาเหรอเว้ย
สาวิสาวิ
อดเอาป่ะ
โอ้มต้องเล่งมัน
อดเอาเนี่ยไปแล้ว
เนี่ยล่นเลย
ตัดกำลังตัดกำลัง
ล่นแน่นอน
มันซิป
ล่นแน่นอนล่นแน่นอน
หมดเวลา
ล่นแน่นอนล่นแน่นอน
เฮ้ย เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยแหงมาแหงมาแหงมาครับแมงตกก่อนครับเป็น
ตาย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 
ตัด การตัดสินยกเลิกเป็นผู้ชนะแล้วครับดีดตกก่อนครับ กรรมการลักษณะเป็นยังไงครับครับเกม
นี่ก็คือถ้ามันออกผมประกาศชนะอยู่แล้วครับแต่อันนี้คือขาดเลย
ครับ ขาดเลยครับ
คือแบบต้องรออีกสักอย่างก็คือมันตกไปแล้ว
ครับตกก่อนครับโอเคครับครบ3ครั้งแล้วครับโอเคครับ
ครับตกก้อนคือ ครับ ครับ
ขอบคุณครับ
แต่ถ้ามันนำ2-0สมมติเขานำ2-0เนาะแล้วเข้าขาม3เนี่ย
ครับ
จะได้กระจ่างจะตกจะได้กระจ่างเขาก็ติชนะอยู่
ครับ ก็ถึงชนะอยู่ดีครับครับถ้ามันออกนะโอเคครับ